มันว่าไปฮอดถึงแล้วเนี่ย เขาหนีเบิดแล้วบ่จัก
เขาบอกตั้งหลายรอบ 5 โมง 5 โมง อันมาเขียน 3 โมง เขาบอกว่า 5 โมงเนาะ แต่ไปลืมเขียนคอนเฟิร์มเวลานะเขา เขาเขียนมา 3
แล้วปุ้ยรู้บ่เขาเขียนมา 3
ก็ปุ้ยบ่รู้แล้ว เพราะว่าปุ้ยจับโทรศัพท์แค่นั้น ปุ้ยจับแค่คอนเฟิร์ม แล้วปุ้ยลืมเขียนเวลาให้แค่นั้นแหละ
ที่เขาคอนเฟิร์มมาบ่าย 3 เลย
คอนเฟิร์มมื้อใด มื้อนั้นเลยแม่นบ่ หรือว่ามื้อใหม่
ไม่ แต่พูดรอบวันนั้นรอบจัดคน
เพราะปุ้ยเขาบอกว่าเขาไง เขาบอก
สวัสดีครับ มาดูขั้นตอนทำปาท่องโก๋นะครับ แป้ง 1 กิโลนะครับ แป้ง 1 กิโลนะครับ อย่างละ 1 กิโลนะครับ มี FC บางท่านนะครับ ก็ถามเข้ามานะครับว่า ทำยังไงปาท่องโก๋ถึงจะกรอบนานนะครับ ก็สำคัญทุกขั้นตอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขั้นตอนเตรียมแป้ง ผสมแป้ง นวดนะครับ กับแป้งนะครับ พักแป้งนะครับ สำคัญทุกขั้นตอนนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่สำคัญนะครับ ขั้นตอนนวดเนี่ยยิ่งจะสำคัญนะครับ ว่าเรานวดแป้งได้ขนาดไหน ส่วนผสมที่เราใส่ลงไปเนี่ยนะครับ ก็สำคัญนะครับ นี่ผงฟูนะครับ 1 ช้อนโต๊ะนะครับ ผงฟูนะครับ อันนี้เบกกิ้งโซดานะครับ ก็ครึ่งช้อนชานะครับ ส่วนผสมนี่ก็สำคัญนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่สำคัญนะครับ ไม่ใช่ว่าตัวนี้ขึ้นฟูก็จะใส่เยอะๆ อย่างนี้ ไม่ใช่นะครับ ต้องใส่ให้มันสมควรแล้วก็พอ balance กันนะครับ ใส่เยอะเกินไปก็ไม่ใช่ว่าจะดีนะครับ นี่เราก็จะร่อนรวมกันสองรอบนะครับ ถ้าทำถูกตามขั้นตอนนะครับ มันก็จะออกมาดีนะครับ ผงฟูกับเบกกิ้งโซดานะครับ ก็จะช่วยให้ขึ้นฟูนะครับ แล้วก็กรอบนะครับ ก็จะบอกไปแบบนี้นะครับ ไม่ยากนะครับ ง่ายๆ นะครับ ก็จะร่อนอย่างนี้นะครับ FC ก็ถามเข้ามานะครับว่ากรอบนานไหมครับ เราก็อย่าทอด จำพวกแป้งนะครับ ก็จะอยู่ได้ประมาณไม่เกิน1ชั่วโมงนะครับ ไม่เกิน1ชั่วโมงนะครับ คือภายใน1ชั่วโมงเนี่ยเราทอดเนี่ยต้องขายให้หมดนะครับ ต้องขายให้หมดนะครับ ไม่จำเป็นว่าจะต้องรีบทอด กองเอาไว้อย่างนี้นะครับ เราก็ต้องดูลูกค้าก่อนว่ามีลูกค้ามากลูกค้าน้อยนะครับ เราก็จะต้องทอดนะครับ บางทีเรายังนวดไม่ได้อะไรอย่างนี้นะครับ นวดไม่ได้ เราทำยังไม่คล่องอย่างนี้นะครับ มันก็จะ เรายังไม่เข้าใจเรื่องแป้งเท่าไหร่นะครับ ก็จะออกมาไม่เต็มที่เท่าไหร่นะครับ เราจะต้องเรียนรู้นะครับ ดูหลายๆคลิปนะครับ แล้วเราก็จะเข้าใจเองนะครับ ว่าจะต้องทำแบบไหนต้องทำยังไงนะครับ นะครับ เราก็จะเตรียมไว้แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราพักไปก่อนนะครับ เดี๋ยว นะครับ มาดูเรื่องส่วนผสมนะครับ ส่วนผสมนี่ก็สำคัญนะครับ ให้ ดูให้ดีนะครับ น้ำตาลนะครับ2ช้อนโต๊ะนะครับ ต่อแป้ง1กิโลนะครับ น้ำตาลนะครับ น้ำตาลกับเกลือนะครับ แค่ปรับรสชาตินะครับ ต้องการแบบไหนเราก็ปรับเอานะครับ มีเกลือ มีน้ำตาลน้ำมันนะครับ ปรับรสชาติเอานะครับ มันจะออกเค็มๆมันๆนะครับ น้ำตาลใส่เพื่อที่จะให้มีรสชาติกลมกล่อมนะครับ เกลือน้ำตาล2นะครับ เกลือนะครับ1ช้อนโต๊ะนะครับ เกลือเนี่ยนะครับ จะบอกไว้ก่อนนะครับ แต่ละยี่ห้อความเค็มจะไม่เท่ากันนะครับ ความเค็มจะไม่เท่ากันนะครับ เกลือนะครับ เพิ่มได้ลดได้นะครับ เกลือนะครับ อันนี้1ช้อนโต๊ะนะครับ นี่ก็1ช้อนโต๊ะนะครับ เกลือนะครับ ปรับได้เพิ่มได้ลดได้นะครับ เกลือนะครับ มีน้ำตาลยังไม่ใส่น้ำตาลก็2ช้อนโต๊ะนะครับ ต่อแป้ง1กิโลนะครับ แอมโมเนียนะครับ แอมโมเนียนี่คือตัวสำคัญนะครับ ที่จะทำให้ขึ้นฟูและกรอบนะครับ ตัวไหนที่ทำให้ขึ้นฟูและกรอบนะครับ ใส่เลยครับ แต่ไม่ใช่ว่าจะใส่มากจนเกินไปนะครับ ใส่พอเหมาะพอควรนะครับ ใส่ตามสูตรนะครับ ไม่ใช่ว่าตัวนี้ขึ้นฟูเยอะก็จะใส่เยอะไม่ดีนะครับ ใส่มากก็ไม่ใช่ว่าจะดีนะครับ แอมโมเนียช่วยให้ขึ้นฟูและกรอบนะครับ ถ้าปาท่องโก๋เราไม่ฟูไม่กรอบนะครับ เราก็จะได้ปาท่องโก๋น้อยไม่สวยนะครับ1ช้อนโต๊ะนะครับ ต่อแป้ง1กิโลนะครับ นี่นะครับ1ช้อนโต๊ะ ครับ ต่อแป้ง1กิโลนะครับ แอมโมเนียนะครับ FC บางท่านถามมาบอกว่าแอมโมเนียไม่ใส่ได้ไหมได้ครับแต่เราจะได้ปาท่องโก๋น้อยเพราะว่า มัน จะไม่ฟูนะครับมันจะไม่ฟูฟูไม่เต็มที่นะครับเราจะได้ปาท่องโก๋น้อยเมื่อเราไปขายแล้วเราจะขาดทุนนะครับ ไปไม่รอดแน่นอน 100% นะครับ แอมโมเนียไม่ได้เป็นอันตรายนะครับเราใส่บางคนทำให้ถูกหลักถูกต้องนะครับมันก็จะขึ้นฟูไม่มีกลิ่นแอมโมเนียนะครับถ้าทำแล้วมีกลิ่นแอมโมเนียแสดงว่าเราทำไม่ถูกหลักเราทำยังไม่ได้เรานวดยังไม่ได้นะครับจำไว้นะครับ เดี๋ยวนะครับมาดูยีสต์นะครับ มาดูยีสต์นะครับยีสต์นี่สำคัญมากนะครับ บางสูตรนี่ใส่ไปเต็มที่เลยนะครับผมบอกไว้ก่อนนะครับว่าปาท่องโก๋จะกรอบนานหรือไม่นานนะครับ คลิปนี้คือพิเศษนะครับที่จะบอกเรื่องยีสต์นะครับพิเศษนะครับ ยีสต์ถ้าเราใส่มากเกินไปนะครับ ปาท่องโก๋เรายุบได้นะครับตอนไปทอดก็ยุบได้นะครับแล้วก็ นิ่มนะครับนิ่มนะครับไม่มีคำว่ากรอบนะครับถ้าเราใส่ยีสต์เยอะนะครับถ้าอยากให้ปาท่องโก๋กรอบนานนะครับไม่ต้องใส่เยอะจำไว้นะครับไม่ต้องใส่เยอะนะครับ นี่นะครับดูเอาไว้นะครับแป้ง1กิโลจะใส่ประมาณนี้นะครับ เราจะใส่ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดใส่เยอะนะครับ ใส่ยีสต์เยอะเมื่อเราไปทอดแล้วมันจะไหม้เร็วนะครับถ้าไหม้เร็วนะครับปาท่องโก๋เราก็จะกรอบไม่นานนะครับจำไว้นะครับ เราจะใส่ไม่เยอะนะครับ นี่นะครับยีสต์ใส่ประมาณนี้นะครับ ต่อแป้ง1กิโลนะครับ น้ำมันพืชนะครับที่เราทอดปาท่องโก๋นี่ครับแป้ง1กิโลต่อ2ช้อนโต๊ะนะครับรสชาติมันจะออกเค็มมันกลมกล่อมนะครับ นะครับ นี่น้ำตาลนะครับเดี๋ยวไข่ขาวกับน้ำนะครับไข่ขาวกับน้ำนี้เป็นของเหลวนะครับเป็นของเหลวนะครับเอามาบวกลบคูณหารก็จะได้ประมาณ765กรัมนะครับถ้าไข่ขาวน้อยนะครับก็ต้องเพิ่มน้ำเข้าไปให้ได้ถึง765กรัมนะครับจำไว้นะครับน้ำเท่านั้นที่จะปรับให้แป้งนี้ของเราเนี่ย มันสมดุลนะครับไม่แข็งไม่เหลวไม่อ่อนอะไรอย่างนี้ทำนองอย่างนี้นะครับ คือน้ำเท่านั้นที่เราจะปรับนะครับใช้ได้ทุกแป้งทุกยี่ห้อนะครับไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนก็แล้วแต่นะครับให้เราปรับที่น้ำเท่านั้นเองนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวพูดมากก็เดี๋ยว FC ก็จะรำคาญอีกนะครับโอเคนะครับไปต่อนะครับ ไข่ขาวนะครับ ต่อนะครับมาต่อนะครับไข่ขาวนะครับ ไข่ขาวนะครับช่วยให้ขึ้นฟูนะครับไข่ขาวช่วยให้ขึ้นฟูนะครับ ไข่ขาว150กรัมนะครับอันนี้150กรัมนะครับไข่ขาวนะครับ อันนี้ไข่ขาวนะครับ150 กรัมนะครับ ต่อแป้ง1กิโลนะครับ ถ้าไข่ขาวนะครับไม่ถึง150 กรัมนะครับ เราจะต้องเพิ่มน้ำเข้าไปนะครับ ให้ได้ ไข่ขาวกับน้ำนะครับ765 กรัมนะครับ ต่อด้วยน้ำนะครับ นี่น้ำนะครับ น้ำอุ่นนะครับ30 องศานะครับ น้ำอุ่นนะครับ ใช้น้ำอุ่นนวดนะครับ นวดง่ายเข้ากันเร็วนะครับ เพราะว่าแป้งปาท่องโก๋จะนวดนานไม่ได้นะครับ สูตรนี้ไม่เหมือนใครนะครับ 615 กรัมนะครับ615 กรัมนะครับ น้ำนะครับ น้ำอุ่นนะครับ ครับเราจะต้องเตรียมน้ำนะครับ มาไว้เพื่อจุ่มมือนะครับ เดี๋ยวเราจะนวดแล้วนะครับ มาดูนะครับสำคัญทุกขั้นตอนเลยนะครับ มี FC นะครับถามเข้ามานะครับว่า SP ใส่ได้ไหมนะครับ ใส่ให้มันนุ่มใส่ได้ไหมนะครับ ปาท่องโก๋จะนุ่มไม่นุ่มขึ้นอยู่กับฝีมือเรานะครับ ขึ้นอยู่กับเรานวดนะครับ ขั้นตอนที่เราทำนะครับ ถามว่าใส่ได้ไหมใส่ได้ครับ ใส่ได้ครับ ถ้าอยากใส่ก็ใส่ได้ครับ ใส่ได้ทุกอย่างครับ แต่ มันจะออกมาแบบไหนอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เพราะว่าปาท่องโก๋มันไม่นิ่มมันแข็งนะครับ ขึ้นอยู่กับ วิธีทำนะครับ เรายังไม่เข้าใจว่าแป้งนี้อ่อนขนาดไหนแข็งขนาดไหนเหลวขนาดไหนนะครับ พอเราไปทอดมันก็แข็งนะครับ ถ้านวดแป้งแข็งไปทอดมันก็แข็งนะครับ ถ้านวดแป้งเหลวนะครับ มันก็ ไม่อยู่ทรงนะครับ ไม่เป็นตัวไม่อะไร มันก็ติดไม้ติดมือไปอะไรทำนองนั้นนะครับ เราจะต้องเข้าใจตรงนี้นะครับ นี่นะครับวิธีนวดนะครับ เราต้องสังเกตนะครับ เราต้องสังเกตนะครับ นวดแต่ละครั้งแต่ละรอบนี้นะครับ มันไม่ฟูมันไม่เนียนมันเป็นเพราะสาเหตุอะไรนะครับ หลักๆคือเรานวดแป้งยังไม่ได้นะครับ แป้งเรายังอาจจะแข็งไปนะครับอาจจะเหลวไปนะครับ เดี๋ยวลองนวดข้างล่างนะครับ นะครับ ถ้ามือใหม่เรายังนวดแป้งไม่เข้ากันอะไรอย่างนี้นะครับ ถ้านวดแป้งไม่เข้ากันนะครับ การขึ้นฟูมันก็จะไม่เสมอกันนะครับ เราต้องนวดให้แป้งเนี่ยมันทุกส่วนมันเข้าผสมเข้ากันนะครับ ดูให้ดีนะครับ น้ำนะครับ น้ำก็เราจะมาจุ่มมือนะครับ ตอนที่เราจะจับแป้งนะครับ ก็จุ่มมือนะครับ น้ำก็น้ำอุ่นเหมือนเดิมนะครับ นะครับ วิธีนวดนะครับ นี่ครับ นวดแบบนี้นะครับ นวดแบบนี้นะครับ ซาวไปลึกๆนะครับ ซาวลงไปลึกๆนะครับ ซาวแล้วก็ดึงขึ้นมานะครับ ซาวแล้วก็ดึงมาอย่างนี้นะครับ ซาวก็ดึงอย่างนี้นะครับ ซาวดึงอย่างนี้ครับ พอมันเริ่มเข้ากันดีแล้วนะครับ เราเร่งนะครับ ทีนี้เราเร่งนะครับ นะครับ ได้แล้วนะครับ ถ้าเรานวดช้านะครับ มันก็จะติดมือติดไม้ติดกระมังอะไรอย่างนี้นะครับ เราต้องใช้ความเร็วนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้แป้งนี่มันตั้งตัวได้นะครับ เราต้องใช้ความเร็วของเรานะครับ นะครับ จะจับแป้งให้ดูนะครับว่า อ่อนขนาดไหนเหลวขนาดไหนนะครับ นี่นะครับ ดูนะครับ ไม่เหลวเกินไป ไม่แข็งเกินไปนะครับ เราจะพักแป้งไว้ประมาณ1 ชั่วโมงครึ่งนะครับ แล้วเราก็จะมากลับแป้งนะครับ และเมื่อกลับแป้งแล้วนะครับ เราก็จะพักต่อไปอีก1 ชั่วโมงครึ่งนะครับ รวมแล้ว3 ชั่วโมงนะครับ การพักแป้งนะครับ เราจะใช้ถุงสวมไว้นะครับ แล้วเราก็จะใช้ผ้าคลุมไว้นะครับ ผ้าคลุมไว้นะครับ เราจะใช้ผ้าคลุมอีกทีหนึ่งนะครับ อีก1 ชั่วโมงครึ่งนะครับ เราก็จะมากลับแป้งนะครับ มาดูขั้นตอนกลับแป้งกันต่อไปนะครับ อีก1 ชั่วโมงครึ่งนะครับ นี่นะครับ มาดูนะครับ แป้งปาท่องโก๋นะครับ เรา หมักแป้งนะครับ เราพักแป้งได้1 ชั่วโมงครึ่งเลยนะครับ เราจะมากลับแป้งกันนะครับ เรามาดูนะครับว่า เมื่อกลับแป้งแล้วเราจะพักต่อไปอีกนานเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ ก่อนที่เราจะกลับนะครับ มือจุ่มน้ำนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ เมื่อกลับแป้งแล้วก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ ดูแป้งนะครับ แป้งเราอ่อนขนาดนี้นะครับว่า มันอ่อนขนาดนี้นะครับ ว่าเราจะต้องพักต่อไปอีกเท่าไหร่กี่ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้อากาศมันหนาวนะครับ ที่จริงแล้วถ้าอากาศร้อนเราก็จะพักต่อไปอีก1ชั่วโมงครึ่งนะครับ แต่ที่นี่อากาศมันหนาวนะครับ เราก็จะพักต่อไปอีก2ชั่วโมงนะครับ พักต่ออีก2ชั่วโมงนะครับ เพราะว่าแป้งเรายังไม่อ่อนตัวยังไม่ได้นะครับ เพราะว่าอากาศมันเย็นมันหนาวนะครับ ตอนนี้ก็2ทุ่มแล้วนะครับ ที่นิวซีแลนด์นะครับ แต่ถ้าอากาศร้อนนะครับ ก็1ชั่วโมงครึ่งก็ได้แล้วนะครับโอเคนะครับเราก็จะใส่ถุงสวมแล้วนะครับ ครับต้องเราทำปาท่องโก๋เราต้องดูอากาศก่อนนะครับ ว่าอากาศร้อนไหมอากาศหนาวอากาศเย็นอะไรอย่างนี้นะครับ เพราะว่า แป้งมันก็จะคลายตัวเร็วถ้าอากาศร้อนนะครับ โอเคนะครับ แล้วมาดูขั้นตอนต่อไปนะครับ อีก2ชั่วโมงนะครับ